มาห้างกันนะคะ ก็คือก็ดีใจนะคะ บรรยากาศกลับมาคึกคัก คล้ายๆเดิมนะคะ แต่ยังไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าบางร้านที่เรามานั่งทานข้าวแต่ก่อนอ่ะ บางร้านก็ปิดไปนะคะ มีหลายร้าน สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็หยุดอยู่บ้านสอบกับน้องพิงพิงนะคะ 3 วัน 4 5 6 นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะแบ่งปันนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันเรื่องของการที่สถานการณ์ภายนอกเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ อย่างเช่น Wi-Fi นะคะ พอดีจะเข้าระบบ SB Exam นะคะ เป็นในการสอบออนไลน์เนาะน้อง เสร็จแล้วเข้าระบบแบบคือเขาเริ่มสอบผ่านสมมติว่าสอบบ่าย 2 โมงตรงอย่างเงี้ย น้องพิงกว่าจะเข้าระบบได้ประมาณผ่านไปแล้วไม่ต่ำกว่า 5 นาทีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็ให้ข้อคิดกับเรานะคะ ซึ่งเราก็พยายามจะเข้า พยายามจะทำทุกอย่างนะคะ พยายามที่จะทำให้ได้เพื่อเป้าหมายของเราคือให้สำเร็จในการสอบใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้มีไหม มีก็ที่อารมณ์ของเราอ่ะ บางทีมันเข้าสอบไม่ได้แล้วมันจะหงุดหงิดนะคะ มันจะหงุดหงิด มันจะแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลูกมันเข้าไม่ได้มันก็แบบหงุดหงิดอะเนาะ มันเข้าไม่ได้คือ ก็เลยบอกน้องหิว่าเดี๋ยวให้ลองใหม่ ลองทำหลายๆอย่าง หลายๆอย่าง แล้วบางทีเข้าไปในการทำข้อสอบแล้ว บางข้อผู้ปกครองเขาบอกว่ามันเลือนๆ มันอ่านโจทย์ไม่ได้ ก็มีนะคะ ที่แบบว่ามันแบบเนื้อหามันใหญ่เต็มจอ iPad เลยอะค่ะ แล้วก็ทีนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรก็ย่อก็ไม่ได้นะคะ ย่อแบบเอามือนิ้วแบบให้มันย่อเนาะ ให้มันเล็กลงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ ก็เลยไปทำยังไงไม่รู้ คือด้วยความโชคดีนะคะ ด้วยความโชคดี ด้วยความที่แบบว่า เราก็แบบด้วยความหงุดหงิดด้วย แล้วก็ทั้งโชคดีด้วย แล้วก็มือไปจิ้มจิ้มแบบทำไมไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยมือไปจิ้ม ปรากฏว่าจิ้มแล้วก็จิ้มที่รูปภาพอะค่ะ จิ้มที่โจทย์คำถามอะ มันก็เลยเห็นโจทย์คำถามเห็นภาพรวมหมดเลย กลับกลายว่าเป็นความโชคดีในการที่เราพยายามที่จะทำนะคะ พอเสร็จแล้วก็เลยแบบ
เค้กน่ากินมากชิ้นละ12 บาท10 บาท
มีอยากกินเค้กส้มไหมอ่ะ
น่ะไปดูมากะลองอะไรอ่ะเขามาขายลดราคา
เหรอ
อืมเขาเปิดร้านใหม่
ซื้อนี่ <laughs> อ่ะก็อะไรสิ่งหลายอย่างมันทำให้แบบการสอบแค่การสอบทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งต่างๆที่เรา เอาช้อนนะลูกเอาทิชชู่เช็ดก่อนก็ได้
นี่ไงอันที่ยังไม่ใช้เนี่ย
ถ้าเราไม่ คือเราเปลี่ยนเป้าหมายไม่ได้เพราะเราจะสอบใช่ไหมเราก็ต้องเข้าสอบให้ได้เราก็จะต้องตั้งใจทำข้อสอบให้จบสิ้นแล้วก็มันมีเวลาจำกัดก็คืออย่างเช่น เวลาเขา วิชาคณิตศาสตร์ให้เวลา1 ชั่วโมง20 นาทีนะคะ และเราก็ต้อง บริหารจัดการเรื่องเวลาให้ได้ ให้ครบถ้วนนะคะ ทั้งคำตอบแล้วก็กว่าจะเข้าได้นะคะสิ่งต่างพวกเนี้ยมาสอนเรานะคะมีสิ่งปัจจัยภายนอกหลายๆอย่างแต่สิ่งที่เราควบคุมได้เรา ก็ทำโดยที่ใจของเราแล้วเราไม่เปลี่ยนเป้าหมายเพราะเราต้องสอบ แต่เราเปลี่ยนวิธีการโดยที่แบบว่าเอ๊ะทำยังไงนะก็จะค่อยเข้าสอบได้เอ๊ะทำยังไงนะค่อยแบบทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มันทำให้เราได้เรียนรู้นะคะ เป้าหมายเราไม่ลดละ เราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องสอบให้ได้ แต่เราเปลี่ยนวิธีการนะคะเราเปลี่ยนวิธีการที่จะไปนั้นคือเข้าระบบไม่ได้เราก็รออีกหน่อยหนึ่งเพราะมันอาจจะแบบว่ามันเหมือนคนใช้แบบ ใช้ระบบเยอะอะมันก็ระบบก็ล่ม แล้วก็แบบ มาทำให้แบบ ยิ่งถ้าเราหงุดหงิดเรายิ่งจะแบบ ไม่ได้เนาะหงุดหงิดไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยใช่ไหม โอเค
ส้มน่าจะมีนะ
เปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนเป้าหมายไม่ต้องเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนแค่วิธีการที่จะ ให้ไปสู่เป้าหมายของเราเนี่ย เรียกว่าทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้นะคะมาประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวันที่เรามีเป้าหมายของตัวเอง มีเป้าหมายนะคะ คือช่วงนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะกินเจนะแต่ว่าตาไม่ใช่ ไม่ได้กินเจแบบนั้นคือนึกอยากกินก็กินไม่กินก็ไม่กินนะคะ แล้วก็ไม่ได้ ว่ากัน นี่สอบเสร็จแล้วแล้วก็แวะไปที่ทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมา ก็มาแวะกินข้าว น้องปิ่นแวะกินข้าว นะคะ โอเคขอบคุณมากๆวันนี้นะคะ
ถ้าเราจะน้ำตาลเยอะค่ะ
สำหรับเนี่ย ก็เอาพอแค่นี้แหละลูก5 นาทีพอ บ๊ายบาย